สวัสดีครับ มาติดตามเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายของอาจารย์แหล่เพิ่นอ่า สิว่าจั่งใดก็มาติดตามโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับเพิ่นจะมีแนวทางแบบใดตัวเลขเพิ่นจะเปลี่ยนบ่ของอาจารย์แหล่นะครับเด้อก็มาติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะบ่เห็นหลายมื้อไปแล่นรถเพิ่งมาบ่ค่ะ
แม่นครับไปแล่นรถ มื้อ มีงานก็ไปงาน แล่นบักพริกไปราชบุรี
อืม
แล่นพริกไปราชบุรี แล้วก็ใส่อาหารทะเลกลับ
อื
อ๋อโอ
ม
เมื่อยหลายมื้อวานนี้
้
แอ้แล้เลย
ลำบาก
ว่าสิมาหาอยู่เห็นเมื่อยหมู่ว่า
ครับ มื้อวานนี้เมื่อยหลาย มื้อว่างก็ไป หาทางพู้นล่ะ แนวอาชีพหลักหลักก็คือทางพู้นน่ะนะ
โอ้ครับ
ค่ะ
<coughs> โทษครับ
อ่า
อ้าว มื้อ มันเป็น มันเป็นหน้าพี่น้อง หน้าหากินก็หากินไปซั้นครับ
เออครับยามมีงานก็ไปครับว่างก็มาถ่าย
แม่นครับ มื้อว่างก็ไปเฮ็ด
อ่า
YouTube นำเขาเจ้า
เฮ็ดยูครับเฮ็ด YouTube
แม่น
ครับ ส่งเลขเด็ดเลขดีให้ เอฟ ซี เนาะ
แม่นครับ
ค่ะเป็นจัง
ใกล้ใกล้สิได้เซามีแรงแล้วหลังบ่ดีหลาย
โอ
ปวดหลัง
้
โอ้หลังปวดหลัง
แม่น
ค่ะบัดนี้อั่นฝันดีแล้วบ่ค่ะตัวเลขแนวทางเป็นจังไดงวดนี้
ฝันดีไป ฝันแล้วเดะ ฝันสองมื้อ สอง ฝัน เอาง่ายง่ายบ่แม่นสองมื้อดอก สองเที่ย ตั้งแต่ปล่อยคลิปมาเดะ
โอ้
ปล่อยคลิปมา เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันว่าเขาแบกสอบข้าวมา
เพื่อนเนี่ย
แม่นครับ
อืม
เขาแบกสอบข้าวมาให้สามสอบ เอ้า คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดนา
อืม
คือจั่งบ่ได้ไปนั่นนำนานำเขาเจ้าซั้นดอก เขาเจ้าเลยแบกข้าวมาให้ว่าซั้น
เขาแบกเขามาให้
แม่นครับ
ฝันดีปานนั้นตัวจ้ะ
แบกมาแต่ไกลพู้นเด้อเขาเจ้าว่า แบก
โอ
อ้า
มาแต่นาพู้นเลาว่า
้
แบกข้าวมาให้เจ้าเลาว่า เอ้า คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดนา
ผู้ชายบ่แบกมา
แม่นครับแม่น ผู้ชายส่ำห้าสิบหกสิบห้าสิบกว่ากว่านี่ล่ะ ถ้าแม่นอายุก็ดาย
อืมห้าสิบ
มื้อนี้มื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ย้ำโค้งสุดท้ายให้ครับ
ครับผม ถือว่าโชคดีของ เอฟ ซี
ครับ
บัดนี้
ครับ
อาจารย์แหล่สิซื้อบ่งวดนี้บอกแล้ว
บอกแล้วบ่ได้ซื้อดอก
อืม
ครับโอ
ให้แม่บ้านซื้อเอาเนาะ
้
แม่บ้านเฮ็ดเอา
คันบอกไปแล้วซื้อบ่ได้
บอกไปแล้วเบิดสิทธิ์ซื้อเลยพี่น้อง
ครับ
อืม
ถ้าซื้อแล้วมันมีบทเรียนเดะ
อืม
อืม
บทเรียนความอยากได้ความ ความโลภของเจ้าของนั่น
อืม
ว่า ลองซื้อเบิ่งกันนะซั้นดอก งวด บอกเขาเจ้ารอ YouTube มันละแปลงพี่น้อง
อืม โอ
อืม
ก็เลย้บอกถ้าจะออกจะบอกก็คือบ่ต้องซื้อ
อืม
มันพอสิเข้าได้อยู่
อืมเป็นเคล็ดเนาะ
แม่นครับ ถามว่าเป็นเคล็ดบ่ก็มันก็มันก็แต่มันก็ต้องเป็นแนวนั้นล่ะ
ครับ
แม่น
มันก็ต้องเป็นแนวนั้นล่ะความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นแนวนั้นล่ะก็คือถ้าบอกเราก็บ่ต้องซื้อ
<coughs> อืม ให้ เอฟ ซี ซื้อก็พอ
แม่นครับแล้วแต่เขาเจ้าไปเฮ็ดกันเอา
ครับผม
มีหน้าที่บอก คนบอกอยู่พี้คนออกอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทาง แม่นเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ ถามว่าตัวเลขเปลี่ยนบ่ตัวเลขสามตัวบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้อง
อืม
หกแปดสองก็ยังอยู่หกแปดสองคือเก่าพี่น้อง
ครับ
ตัวเก่าบ่นี่
แม่นครับ
ยังย้ำหกแปดสองคือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
อืมแต่ว่านี่ที่ฝันว่าเขาแบกเขามาให้สามกระสอบบ่
้
เพิ่มเติมครับ
มันสิเป็นตัวใด
เพิ่มเติมแบกเข้ามาซื่อๆบ่พอเด้อพี่น้อง
อืม
มีเงินทอนค่าข้าวมาพร้อม
อืม
ปาด
มีเงิน
แถมฮอดเงินให้ฮอดข้าว
แม่นครับ
โอ้ เงินทอน
โอ้ฝันดีปานนี้แล้วเนาะ
คือรู้สึกแม่นเจ้าของเมื่อยหลายบ่หรือจั่งใดวานนี้เมื่อยหลายฝันบัดนี้
โอ้ คันเมื่อยบ่ฝันดอกครับ
แม่นถ้านอนธรรมดามัน
คนคนบ่อีหลีบ่ฝันเดะ
ปกติ ถ้าผมบอกเลขเนี่ยก็คือบ่เพิ่นสิมาย้ำอยู่ก็เทื่อสองเทื่อก็บ่เป็นไปตายจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่หนีตัวเก่าจั่งซี้นะ
อืม
งวดนี้ก็หกแปดสองก็อยู่คือเก่าครับพี่น้อง
อืมอยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าผู้ใดซื้อได้ก็สบายใจนำครับ หาสลากรัฐบาลรัฐบาลได้ก็ดีใจนำ
ครับ
บ่ต้องไปเปลี่ยนเลขครับ ตัวเก่าแน่นอน
อืม
เพิ่มเติมมาก็คือ <coughs> เงินเจ็ดสิบสามบาททอนค่าข้าวนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่มเติมคือเจ็ดสิบสามบาททอนค่าข้าว
แม่นครับ พร้อมแบกข้าวมาสามสอบ
อ้าว ครับผม
พร้อมเงินค่าชาวนาอีกเจ็ดสิบสามบาท
เจ็ด เจ็ดสิบสาม
อืม
โอ้เงินทอนเจ็ดสิบสามเจ็ดสามบ่ค่ะบัดนี้
แม่น
เพิ่มเติม
คือฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินทอนค่าข้าวมาให้
แม่นให้เทิงข้าวให้เทิงเงิน
ให้เทิงข้าวให้เทิงเงิน
แม่น
ครับ เจ็ดสิบสามนะครับ
คือจั่งบ่ได้ไปผู้ใดชาวนานั่นน่ะนาก็ยังเอาเฮ็ดเอาเองอยู่ซั้นดอก
โอ
อืม้ ว่าฝันดีคักปานนั่นตัวเนาะเขาเอาเขามาส่งแหม
แม่นครับ
ฝันจังซี่มันก็เข้าโลดแล้วเลข
<coughs> สมัยเดี๋ยวนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์อิหยังก็ซาเล้งซาเล้งซาอันนั้นอีแต๊กรถพ่วงเนี่ยมาส่งคันมันมาส่งเดี๋ยวนี้แบกบ่ได้แต่กี้แบกมา
รถพ่วงมอไซค์พ่วง อืม แปด
ในความฝันก็แบกมาเลย
อืม <coughs>
สามกระสอบนี่ล่ะ
แม่นครับ
สิตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้
แบกข้าวมาสามสอบกับเงินเจ็ดสิบสามบาทค่าชาวนา
อืม
แต่ว่าเลขหกแปดสองยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องถามความมั่นใจว่ามั่นใจว่ามั่นใจครับ
อืม
อยู่ในสามตัวนี่แหละพี่น้อง ออกแน่นอน แต่ว่าให้พี่น้องไปใช้วิจารณญาณใช้วิชากันเอาเอง
ครับผม
มักกะจังตามเนาะอาจารย์แหล่ค่ะ
ครับ มักก็จั่งตามบ่มักก็ผ่าน
ครับ
อาจารย์แหล่ก็ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะ
หลาย แนวทางงวดนี้หลายครับพี่น้อง
อืม
หลายหลายช่องหลายทาง
ครับ
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
แนวยามมันออกเพิ่นก็หมุนอยู่กรุงเทพเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็นั่ง
ผู้บอกก็นั่งโจโคอยู่นี่พี่น้อง
นั่งฝันอยู่นี่ล่ะ <laughs> บอก
ครับผม
นั่งโจโคอยู่นี่ล่ะแต่ว่าผู้ออกหมุนอยู่พุ่นกรุงเทพพุ่น
ค่ะ เออแต่ว่าอั่นถือดูแท้เด้อาจารย์แหล่นี่ก็สิได้มานำแหน่ก็คือว่าเพิ่นเพิ่นถือดู
ครับ
เพิ่นถือดูถือเลขบ่แม่นซุงวดเอาโลดคนอีหยัง
มันจั่งใดดอก ถ้าบอกคนน่ะ คืองวดงวดก่อนน่ะ
อืม
ถามว่าเป็นหยังคือบ่กล้าบอกงวดก่อนนั่นเป็นหยังคือบ่กล้าบอก
อืม
ถ้าจะบอกแล้วเจ้าของบ่มีความมั่นใจเจ้าของนะ
อืม
บอกเขาเจ้าไปแล้วห่าเขาเจ้าบ่ถูกแนวเขาเจ้าตั้งความหวังไว้นำเราเนาะเอาเว้าง่ายง่ายซะเถาะ
อืมบอกบ่ถือเขาก็สิให้อีกว่าติ
บอกบ่ งวดนี้อย่าบอกบ่ถูกอย่าให้เด้อพี่น้องอย่าให้กันเด้อ
<laughs> แตกเด้อเลขหัวผู้ขาสิแตก
เออ บอกบ่ถูกอย่าให้
เพิ่นเว้าสุดนั้นหัวบ่เซาคิดพ้อบ่เซาเด้อาจารย์แหละ
ค่ะก็เป็นแนวทางเนาะพิจารณา
ค่ะ
ก็เป็นแนวทาง
เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซีค่ะเป็นสื่อกลางค่ะ
แต่ว่า มักตัวใดตัวมักมักคักๆนี่
มักแปดสองกับเจ็ดสาม
แปดสองอื
มัดแปดสองกับเจ็ดสามนะพี่น้อง
มมักแห้งมันบ่
อาจารย์แหลมาก คือแปดสองบ่
แปดสองกับเจ็ดสามว่าซั่นตัวมักเอ้าดึงลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วบ่
ลอตเตอรี่แม่บ้านดึงไว้คาศอกเนี่ยพี่น้อง
อ่าดึงไว้ค่าสอง
อื
<laughs> โอ้งวดหนึ่งเบิดหลายปานใดอาจารย์
ม
เจ้าของเจ้าของมื้อหนึ่งไปย่างไปนำก้นเขาว่าสิไปดึงลอตเตอรี่
ซื้อเลขนี่ อืม
เขาบ่ให้ซื้อนะ
เออ
ขนาดยื่นมือไปซื้อเขาตบมือนะพี่น้อง
เออ
แล้วมาดึงหลาย
เอาไว้ซื้อดึงหลายๆอืม
ดึงก็บ่ได้ บอกได้อย่างเดียวแม่นเบิดสิทธิ์ฮอดได้ซื้อ
แสดง แสดงว่าเบิดหลายเติบอยู่เนาะซื้อเลขแต่ละงวด
ก็ลอตเตอรี่ถือเงินไปห้าพัน
อืม
เหลือเงินว่าจักบาทเหลือเงินมาสองร้อยกว่าบาท
<laughs> แสดงว่ามักมักเลขมักเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่แต่ก็ได้เด้เนาะคุ้มค่าอยู่เด้เนาะอาจารย์แด่
ครับ ในบ้าน ครับ ก็พอได้อยู่ครับลอตเตอรี่ก็
อื ม
มันมันขึ้นเงินง่ายไหมพี่น้อง
ค่ะมันขึ้นได้แล้วก็ไปหาขึ้นโลดเนาะ
ได้แล้วก็ไปหาขึ้นรถมันรางวัลมันหลาย
อืมยามใดสิเอารางวัลที่หนึ่งบัดนี้
มือว้ายอย่าว่าอย่าว่าคิดอยากได้คือคือตามความคิดเจ้าของเนาะความคิดเจ้าของก็สาธุเด้อไปเฮ็ดบุญหม้องใดก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้แหมพี่น้อง
โอ้
ไปเฮ็ดหม้องใดก็ถามถูกรางวัลได้แหมโลด
โอ้ยเฮ็ดตึมๆได้แล้วนี่ข้าวหน้าหนึ่งได้แล้วนี่คันถูกรางวัลที่หนึ่งมานี่
โอ้ยหัวเซาเหลื่อมทันทีเลยพี่น้อง
ครับผม <laughs> ครับ
ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะมีหยังถามบ่ค่ะยิ้ม
ครับอันนี้ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แหล่เพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็แบ่งปัน
ครับ
เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน
อันนี้
แม่นหยังนั่น
อิหยังครับนั่น
มีของดีเหรอพี่น้อง
ครับ
เห็นบ่
โอ้ยแม่นหยังน้อบาดนี้จับนิ่งๆดู เอาคืองามแท้
เปิดไฟดู
อ๋อ
แม่นอิหยังนั่น
ลูกแก้วมรกตบ่ครับคือหยัง
อันนี้เพิ่นผมไปอั่นวัดที่ว่ากำลังสร้างเจดีย์ตอนนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ครับ
อืม
วัดกำลังสิสร้างเจดีย์อยู่นี่ล่ะย่างไปแล้วไปเตะ
อืม ก้อนหินบ่
ตี ตีนเตะเอา
โอ
มัน
้
ว่าทางในพี่น้อง
เบิ่งแหน่
เบิ่งทางใน
บ่เห็นกายกล้อง ฮะ
เป็นแสงไหม
บ่มันแม่นหยังล่ะพี่น้องเอ้ย อ
แนวพันกล่องแนวพันไฟนี่เห็นปะเป็นสีสีเขียวนี่เห็นปะ
ืม อืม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 เอา
ตีนตีนไปเตะพี่น้องคือลูกแก้วอยู่ข้างใน
อืม
มันส่องไปทางไฟมันเหรอ
ค่ะ เบิ่งเทละกล้อง แปลกคือกันเนาะค่ะเนาะ เอา
ส่องไปทางไฟมันเหรอ
อืมเป็นคือเขียวๆเนาะ
โอ
แม่น
ได้มาโด้นแล้วบ่ค่ะ
คือมรกตใช่ไหม
ได้มาโดนแล้วบ่
ได้มาโดนไป
โอ้ครับ
อืม
ได้มาวางไปถ่าย YouTube หมวดก่อนย่างไปเตะเอา
อ่าเอฟซี อิหยังเบิ่งซอยพิจารณาเบิ่งครับ
อันนี้บ่ที่ว่าอั่น
อยู่ในกล้องก็เป็นสีเขียวเนาะค่ะเอฟ
ได้มาถูกเลขโลดนี่
ซีค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ได้มาถึงเลขรถบ่ก็บ่บ่เลขก็
เจ็ดค่ะ
ขึ้นอยู่นำความฝัน
<laughs> เห็นเลขแล้ว
ค่ะ
เออ
เป็นอะไรกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออาจารย์แหล่เพิ่นได้มาแต่วัดครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับ
ครับถึงหลายๆภาพพี่น้องสร้างสร้างวัดอยู่ดอกพี่น้องสร้างเจดีย์ช่วยกัน
ว่าแม่นบ่บอกว่าแม่นตัวนี้หนักอยู่เนาะ
หนักอยู่เด้
ครับครับก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์แหล่หลายครับเด้อที่ให้แนวทางคร
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณครับครับสวัสดีครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์แหล่เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายของอาจารย์แหล่ครับเพิ่นก็ยังยืนยันตัวเก่าเด้อครับเด้อของอาจารย์แหล่เป็นเลขอาจารย์แหล่ครับยืนยันตัวเก่าหกแปดสองครับพี่น้องหกแปดสองแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีฝันว่ามีคนทั้งๆที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นฝันว่ามีคนเอามาให้แล้วก็ให้เงินพร้อมเจ็ดสิบสามบาทเด้อพี่น้องครับส่วนเลขตัวเพิ่นมักคักๆเด้อครับแปดสองครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเลขตัวนี้อาจารย์แหล่ปล่อยแต่วันที่สิบแปดนะครับเด้อจนมาฮอดมือโค้งสุดท้ายก็ยังย้ำตัวเก่าเลขเพิ่นยังอยู่ตัวเก่าตัวเดิมครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นแชร์แนวทางครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ